สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไม่เจ้าชู้เหมือนพ่อเสือ เสฏกานต์ ยันไม่เจ้าชู้เหมือนพ่อเสกแต่คนในใจขอปิดไว้ส่วนตัว วันที่ 25 ธันวาคมที่โซนปทุมวันฮอลล์ศูนย์การค้ามาบุญครองนักแสดงนักร้องหนุ่มเสือ เสฏกานต์ สุขวิมายเดินทางมาร่วมงานมินิคอนเสิร์ต 1618 Tiny Christmas Day ซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตสภาพจิตใจคุณแม่การวิภากรหลังศาลให้ประกันตัวจากคดีหมิ่นอีฟแม็กซิมพร้อมอัปเดตชีวิตรักของตัวเองว่าจะเจ้าชู้เหมือนพ่อเสกโลโซหรือไม่ แม่ประกันตัวออกมาเป็นห่วงรู้สึกโล่งอกครับที่ได้ออกมาผมก็รออยู่ที่นั่นนานอยู่เมื่อวานไปกับแม่ด้วยใช่ครับไปเป็นผู้ประกันตัวให้ ตอนฟังคำตัดสินใจเต้นตุบตับมันก็มีครับแต่ผมก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเพราะมันไม่ใช่คดีที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่มันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นอยู่ครับที่ไปฟังแบบนั้นรู้สึกหนักใจครับตอนนั้นว่าจะออกมาได้ไหมจะทำอะไรต่อผมก็ถามทนายว่าทำขั้นตอนไหนต่อประกันได้ก็โอเคครับ ให้กำลังใจแม่ยังไงบ้างตอนนั้นอยู่ด้วยกันก็ให้กำลังใจกันครับสภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้างก็ดีขึ้นเริ่มโล่งอกจากเรื่องนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน ศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่ประมาณปลายเดือนหน้าครับความรักอัปเดตเรื่องหัวใจให้ฟังหน่อยเรื่องความรักตอนนี้ผมก็มีคนอยู่ในใจครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรเก็บไว้ส่วนตัวครับผมไม่อยากเปิดเผยอะไรมากคือทุกๆอย่างที่ผมทำก็ทำเพื่อเขาสู้เพื่อเขาครับเป็นคนที่ผมคิดถึงตลอดเวลา เขาไม่อยากเปิดด้วยหรือเปล่าใช่ครับทั้งผมและเขาไม่อยากเปิดอะไรครับ เราจะเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่า เลยไม่อยากเปิดเผยเรื่องนี้ใช่ครับผมไม่อยากให้คนมายุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ของผมกับเขามากครับเพราะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวครับเรื่องที่เรามีคนในใจของเราคือใครอยากเปิดก็เปิดได้แต่สำหรับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ private เป็นเรื่องส่วนตัวมากก็ไม่ค่อยอยากเปิดเขานอยไหมเราทำความเข้าใจและตกลงกันยังไงไม่เขาไม่นอยครับเข้าใจกันทุกอย่างคนนี้ครอบครัวปลื้มไหมครับใช่เลยเจอกันบ่อยครับพาไปเจอครอบครัวกันแล้วครับครับ มุมมองความรักครั้งนี้เป็นยังไงบ้างมันเป็นอะไรที่เราต้องเข้าใจกันเยอะๆต้องทำทุกอย่างเพื่อกันสู้เพื่อกันจริงใจต่อกันให้มากที่สุดอันนี้เป็นอะไรที่ทำให้ความรักนี้แข็งแรงที่สุดครับถ้าทำพวกนี้ได้ก็สุดยอดแล้วคือเป็นคู่ชีวิตคนหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันได้จริงๆหลายคนมองว่าเราเจ้าชู้เหมือนพ่อหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้ว่าคนเขามองยังไงกับผมนะแต่ว่าก็แล้วแต่ครับ สำหรับเราเจ้าชู้ไหมไม่ครับผมว่าไม่เจ้าชู้คุยทีนึงกี่คนเคยคบซ้อนไหมโอ้โห มีถามแบบนี้ด้วยเหรอยิ้มไม่ผมไม่คุยอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับคุยทีละคนใช่ครับคนนี้คาดว่าจะคบไปนานๆใช่ครับ มี plan เขาดาวกับแฟนเขาดาวพอดีเขาดาวติดงานหัวเราะอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยแต่ก็ต้องดูมีของขวัญไหมอันนี้ก็เก็บเป็นเซอร์ไพรส์ครับ เราเป็นคนโรแมนติกไหมผมว่าผมเป็นนะครับชอบเซอร์ไพรส์แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะด้วยครับไม่ค่อยมีเวลาจะเซอร์ไพรส์ทำนู่นทำนี่แต่อยากจะใช้เวลาที่เรามีกับคนที่เรารักให้มากที่สุดเป็นอะไรที่ผมว่ามันดีที่สุดแล้วครับ เราไม่มีเวลาแบบนี้เขาจะไม่นอยไม่ก็คุยกันให้รู้เรื่องครับไม่ใช่แค่สำหรับผมนะครับสำหรับใครก็ได้ที่มีแฟนมีคู่ชีวิตเราต้องเข้าใจกันให้มากที่สุดมันถึงจะอยู่กันได้ครับถ้าคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันหรือว่ามีเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องที่ขัดกันมันก็ไม่ work ผมเลยว่าเราต้องปรับความคิดของเราเอง และความคิดของอีกฝ่ายให้ตรงกันให้มากที่สุดไม่ต้องตรงกัน 100% ก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้คิดเหมือนกันตลอดแต่ก็ให้มากที่สุดให้อยู่ด้วยกันได้ให้รักกันได้ให้สู้เพื่อกันได้ครับเมื่อไม่นานมานี้เห็นเราพาคุณพ่อไปรักษาอาการป่วยไบโพล่ากับซึมเศร้าถูกต้องครับมันเป็นอะไรที่ต้องรักษาครับปล่อยไว้เฉยๆเราก็ไม่รู้ว่าควรทำยังไงเพราะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องโรคเรื่องจิตแพทย์เลยพาไปปรึกษาว่ารักษายังไงช่วงนี้เขาก็ยังกินยาอยู่แต่เขาก็ดีขึ้นตลอด พ่ออาการเป็นยังไงเราถึงต้องพาไปรักษาตอนนั้นที่หนักๆทุกคนน่าจะเห็นที่เป็นข่าวประมาณ 3-4 ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเสือกลับมาอยู่เมืองไทยใช่ๆตอนนั้นเพิ่งกลับมาแต่ตอนนั้นยังเรียนไม่จบนะถ้าจำไม่ผิดเป็นช่วงซัมเมอร์ครับรักษามานานแค่ไหนนานแล้วครับตอนนี้ก็มีพบหมอบ้างกินยาแต่ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย ยาต้องกินตลอดชีวิตอันนี้ผมไม่รู้กินนานเท่าไหร่เพราะว่าโรคทางจิตมันเป็นอะไรที่อยู่กับเรานานมากโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าก็ยังไม่รู้ว่าต้องมียานานเท่าไหร่ครับ เห็นเมื่อก่อนเราไม่สนิทกับพ่อใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กคุณพ่อเขามีงานไปทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมากไปกับคุณแม่ไปกับทีมงานตอนเด็กๆผมก็อยู่กับคุณตาคุณยายเลยไม่ค่อยสนิทแต่พอได้มาอยู่ด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้นได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นครับ จุดไหนที่ทำให้เรามาเชื่อมความสัมพันธ์กันผมคิดว่าตั้งแต่เขามาอยู่ด้วยกันอีกทีจริงๆก่อนหน้านั้นเราอยู่คนละบ้านกันแยกกันอยู่แล้วผมก็อยู่เมืองนอกด้วยไม่ค่อยได้เจอเขาแต่พอกลับมาได้อยู่ด้วยกันจริงๆก็สนิทกัน สาเหตุที่เราไปเรียนเมืองนอกก็เพราะปัญหาครอบครัวคือผมอยากไปเรียนเมืองนอกอยู่แล้วครับไม่ได้เป็นเพราะปัญหาครอบครัวครับคือเป็นอะไรที่ผมอยากจะไปอยู่จุดนั้นตั้งแต่เด็กแล้วอยากจะเรียนต่อต่างประเทศอยากลองใช้ชีวิตของตัวเองดู ตอนมีปัญหาใหม่ๆได้ยินว่าแม่เคยพาย้ายบ้านถึง4ครั้งใช่ครับประมาณนี้ครับตอนนั้นผมอายุ17ปีตอนนั้นมันก็หนักนะแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากว่าทำไมต้องย้ายขนาดนี้มันซีเรียสขนาดไหนเพราะเรายังเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องข่าวพวกนี้รู้สึกงงและเครียดนิดหน่อยด้วยช่วงม.ปลายครับสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็เครียดด้วย แม่ให้เหตุผลยังไงผมก็จะไม่ค่อยได้แต่ว่าเป็นปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องใหญ่จริงครับตอนนั้นพ่อกับแม่แยกกันอยู่5ปีได้ผมก็นึกว่าเขาจะแยกกันอยู่แล้วครับ ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาอยู่ได้จริงๆแต่พอกลับมาอยู่ได้ก็รู้สึกดีมากเลยรู้สึกไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นภาพนี้อีกครับ เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เราจัดงานแต่งให้แม่เพราะเขาไม่เคยจัดกันเลยใช่ครับผมเคยเห็นรูปว่ามันเป็นงานเล็กๆครอบครัวเป็นแนวไทยแต่ผมก็อยากจะมีแนวฝรั่งเป็นงานเวดดิ้งเลยครับก็เลยจัดให้เรื่องธีมเรื่องงานเราคิดเองครับ แล้วก็มีทีมจัดงานมาด้วยก็ประชุมกัน happy ครับจริงๆมันผ่านมาด้วยการที่เราไม่ยอมแพ้การที่เราสู้ต่อไปการที่เราเชื่อว่าครอบครัวจะกลับมาได้ปัญหาครอบครัวมันเป็นได้กับทุกครอบครัวแหละครับมันเป็นอะไรที่ต้องสู้ต่อไปครับ ไม่อึดอัดแล้วใช่ไหมเวลาอยู่กับพ่อไม่ครับตอนนี้เป็นห่วงอะไรไหมมันก็ยังมีคดีอยู่ที่ยังไม่จบแต่ก็จะพยายามใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆครับพยายามไม่เครียดมากถามถึงเรื่องเงินที่เราถูกโกงไปแล้วแม่ตามทวงให้ไปถึงไหนแล้วอันนี้ก็กำลังดำเนินคดีอยู่ครับได้ยินว่าแม่โอนเงินในส่วนของเราให้แล้ว 400,000 บาทมีบ้างครับอันนี้ผมไม่ได้ต้องการอะไรเราแค่ต้องการเงินในส่วนของเราเองจริงๆกลับมาคิดไหมเป็นถึงลูกเสกโลโซแต่โดนหลอกผมไม่ได้คิดเลยแต่มันก็โดนไปแล้วก็ให้เป็นเรื่องของศาลรอบหน้าต้องระวังไม่ให้โดนโกงใช่ครับ ฝากผลงานตอนนี้ครับมีเพลงที่ออกมาแล้วครับ featuring ซองกูเพลงซองอรีมิก MV ออกมาแล้วครับเปิดได้เลยครับทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็เพลงของผมเองกำลังจะออกภายในกลางเดือนหน้าหรือปลายเดือนหน้าครับชื่อว่าเพลงพาราเซตามอล เฉลยไว้ก่อนเลยครับยังไม่มีใครรู้เป็นเพลงแนวแรปแนวฮิปฮอปครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอยากเป็นนักร้องเหมือนพ่อใช่ครับเป็นเพลงที่กำลังเปิดเร็วๆนี้กำลังจะถ่าย MV พรุ่งนี้ครับวันที่ 26 ธันวาคมตื่นเต้นมากเพราะเพลงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอยากให้ทุกคนฟังมากๆเลยเพลงนี้น่าจะปล่อยกลางเดือนหน้าครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ